สวัสดีค่ะ บ้านสวนทุเรียนนะคะ ท่านใดมองหาสวนทุเรียนนะคะ พร้อมบ้านพักนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ อยู่ติดทางสามด้าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ตั้งอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ใกล้ทะเลด้วยนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่เจ็ดตารางวาค่ะ ราคา สองล้านห้าแสนบาท ตั้งอยู่ที่ตำบลชากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ บนพื้นที่นะคะ มีบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ อ๋อมีสองหลังนะคะทุกท่าน มีบ้านพักสองหลังนะคะ มีต้นทุเรียน แปด ต้น อายุ สี่ ปีค่ะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากแหลมแม่พิมพ์ แปด กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสามย่าน สิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากเซ็นทรัลระยอง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ราคายกแปลง สองล้านห้าแสนบาทค่ะ มีบ้านให้สองหลังเลยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายโดยตรงตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ